แวะไปดูประเด็นทางการเมืองกันหน่อยเมื่อวานนี้นายกแพทองธารก็บอกพร้อมนะครับที่จะรับการซักฟอก สามสิบ ชั่วโมงไม่เป็นไรจะไปนั่งฟัง
ค่ะ
นะแต่ว่ามันก็มีประเด็นที่ต่อเนื่องมาแล้วก็อาจจะเป็นสีสันด้วยเหมือนกันว่าการที่จะต้องตัดชื่อนายทักษิณเนี่ยออกจากญัตติแล้วเนี่ยนะครับจะใช้คำว่าอะไรแทนเมื่อวานนี้โอ้โหเพจต่างๆนะ
ค่ะ
เขาไปตั้งกระทู้กันนะบอกว่าถ้าไม่เรียกนายทักษิณเนี่ยจะเรียกอะไรดี
พ่อได้ไหม
นั่นน่ะสิ
ผู้ชายคนนั้นได้หรือเปล่า
นี่ไง ก็เลยเป็นที่มาของการฮัมเพลงของท่านนายกนะครับเมื่อวานฮัมเพลงอารมณ์ดีเชียวในทำเนียบลองไปฟังครับ
เออ
อารมณ์ดีผู้ชายอ่ะชายคนนั้นไงชายคนนั้นที่ฉันแอบหลงรักเธอ
อ้าวคุณผู้ชมเกิดทันกันไหมครับน้องๆหนูๆอาจจะเกิดไม่ทันแต่ว่าเป็นสมัยเราเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ
เพลงของ
ผู้ชายคนนั้น
นี่ไงดูบาดูใช่ไหมตัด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 ใช่ไหมอ่าเพลงผู้ชายคนนั้นนะครับซึ่งที่นายกบอกว่าไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ตามเนื้อเพลงเนี่ยหมายถึงผู้หญิงนะผู้
อา
ค่ะ
หญิงที่ไปชอบผู้ชายคนนั้น
ค่ะ
แต่เราเนี่ยอยากจะสารภาพรักแต่ว่าเราอ่ะไม่ใช่ผู้ชายไง
อ
อืม
อ่าเราก็เลยต้องเก็บความในใจเอาไว้อะไรแบบนี้นะครับก็ทำเพลงอย่างอารมณ์ดีเลยครับเดินกลับไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็ให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งนะครับท่านนายกบอกว่าทราบมาว่าฝ่ายค้านเนี่ยถอนชื่อของคุณทักษิณเนี่ยออกจากญัตติไปแล้วนะครับก็เลยเหมือนกับอ่านึกถึงเพลงนี้ขึ้นมา
า ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีบางช่วงที่ท่านนายกก็แกล้งตัวเองด้วยนะบอกว่าพอดีเสียงมันเพี้ยนตลกก็เลยขำเท่านั้นแหละอ่าลองฟังครับ
ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ก็โดนแซวว่าทำไมอารมณ์ดีเปล่าไม่ใช่เขาบอกว่าจะใช้คำว่าอะไรนะชายคนนั้นใช่ป่ะ
ชายคนนั้น
อะไรนะเออแล้วเมื่อกี้มันมันมีเพลงพอดีก็เลยแกล้งกับทีมงานว่าแบบเป็นแบบไม่อยากร้องร้องไม่เสียงเพี้ยน <laughs> แต่ชายคนนั้นเลยแค่นั้นเองเลยขำไม่มีอะไรค่ะได้เลยค่ะก็บอกแล้วว่าอะไรที่ถูกต้องนะคะตามกฎตามหลักก็ตามนั้นแหละทุกๆเรื่องนะคะก็จะจะ <laughs> ชายคนนั้นก็ก็แฟร์ดีมันไม่มีชื่อถูกไหมถูกต้อง
อืมนี่นะฮะ
อะ ถ้าอย่างนั้นกับประเด็นที่บอกว่า แล้วจะใช้คำไหนแทนน่ะถ้าพูดตรงๆ
ครับ
จะใช้คำไหนแทน
เออ
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามด้วยว่า เอาแล้วถ้าอย่างนั้นใช้ใช้พ่อได้ไหม
อืม
ใช้พ่อได้ไหมคะ จะเหมาะสมไหม ปรากฏว่าท่านนายกท่านก็หัวเราะ แล้วก็บอกว่าเหมาะหรือไม่เหมาะก็ก็เชิญทุกท่านที่เป็นผู้รู้ตอบเลยค่ะ
โอ้
อ่าส่วนประเด็นฝ่ายค้านบอกว่าขอเวลาอภิปราย สามสิบ ชั่วโมง ท่านก็บอกว่าก็พร้อมจัดสรรเวลาให้หรือไม่ยังไงเนี่ย นายกท่านบอกว่าได้ แล้วก็วางแผนไว้แล้วว่าจะเข้าฟังอภิปรายอย่างที่คุณเกณฑ์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ
นะก็อย่างที่บอกฮะชาวเน็ตเมื่อวานเขาคอมเมนต์กันสนุกเลยนะครับว่าเนี่ยถ้าไม่ใช้คำว่านายทักษิณเนี่ยจะใช้คำว่าอะไรดีคุณผู้ชมมีไอเดียลองคอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์สดของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้นะครับเมื่อวานนี้โอ้โหนะบางคนบอกเอ่อชั้นสิบสี่ไหมเรารู้อยู่แล้วนี่หรือ
โอ้
อ๋อ
ยังไงใช่ไหมหรือว่าเอ่อเอ็นเปื่อยยุ่ยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไปกันถึงขนาดนั้นเลยนะ
ไปขนาด
ค่ะ
อันนี้คือความเห็นชาวเน็ตนะผมไม่ได้พูดเอง
นั้นหรือว่า ค่ะบางคนเป็นเป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์อาจจะบอกว่าคนที่คุณก็รู้อะไรอย่างนี้ได้
ค่ะ
คนที่ไม่เอ่ยนาม
ไหมหรืออะไร หรืออะไรอย่างนั้น
อย่างนั้นใช่ไหมเออแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเรื่องของการจะเดินทางไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการหารือกันทั้งในสภาแล้วก็การประชุมวิปสามฝ่ายด้วยนะครับซึ่งช็อตหนึ่งในสภาเนี่ยทาง คุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยครับก็ได้มีการลุกขึ้นหารือกับท่านประธานสภาอาจารย์วันนอร์เนี่ยนะบอกว่าเนี่ยเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าทางฝ่ายค้านเนี่ยตัดชื่อคุณทักษิณออกไปแล้วเนี่ย จะไม่มีการเบรกจากประธานวันนอร์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งประธานวันนอร์ก็บอกว่าคงจะรับปากแบบนั้นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าคนที่จะอภิปรายเนี่ยมีหลายท่านผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะพูดอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันมีสถานการณ์อะไรที่ประธานต้องทำหน้าที่ผมก็ต้องเข้าไปนะไปเบรกหรือว่าไปควบคุมการประชุม
คือเรียกง่ายๆท่านก็ท่านก็พูดไปทำนองว่าท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่านในการเป็นประธานเหมือนกัน
ใช่ ให้มันเรียบร้อยใช่ไหมฮะขณะที่อีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณวิโรจน์ครับคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเนี่ยมีช็อตหนึ่งคุณวิโรจน์ลุกขึ้นเสนอเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็ได้เพื่อความสบายใจแล้วก็ความเป็นธรรมของทุกฝ่ายประธานก็แค่ทำหนังสือถึงนายกเลยบอกว่าอนุญาตให้นายกเนี่ยพาบิดาหรือคุณทักษิณเนี่ยเข้ามานั่งฟังแล้วก็มานั่งชี้แจงร่วมด้วยในสภาไปเลย
ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามันเกิดภาพนั้นขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์นะ
มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ เอาง่ายๆ
ใช่ แล้วมันจะสื่อถึงอะไรบ้างอ่ะมันจะแบบมันจะโอ้โห
กรณีเนี้ย
อ้าว แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าในยุคสมัยนี้เนี่ย อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น
เอาจริง
อ๋อก็จริงก็จริง
เออ
นี่นะฮะแล้วหลังจากนั้นครับก็มีการประชุมวิปสามฝ่ายทีมงานเพลย์ภาพได้เลยนะครับเพื่อหารือกรอบการอภิปรายซึ่งที่ประชุมก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องของกรอบเวลาครับว่าจะกี่ชั่วโมงนะแล้วก็เดี๋ยวนัดคุยอีกครั้งสิบเก้ามีนาคมเชื่อว่าน่าจะยื่นญัตติแล้วก็เปิดอภิปรายได้ทันสมัยประชุมนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปิดสมัยประชุมเนี่ยสิบเมษายนส่วนที่
ค่ะ
อืม
หารือแล้วก็ได้ข้อสรุปชัดเจนก็คืออ่ะเมื่อวานนี้อย่างน้อยมีความคืบหน้าเห็นพ้องต้องกันก็คือจะไม่มีชื่อของนายทักษิณชินวัตรเนี่ยอยู่ในญัตติอภิปรายแล้วครับ
ค่ะ
ต้องเอ่อนำชื่อของคุณทักษิณออกแต่ปรับเป็นคำอื่นยังไงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวรอเนื่องจากว่าทุกทุกรายละเอียดจะปรับเป็นคำไหนนะครับหรือว่าระยะเวลาจะได้กรอบเท่าไหร่เนี่ยเออมันมันล้วนส่งผลถึงกันนะเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของการเจรจากรอบระยะเวลาเนี่ยทางรัฐบาลเองก็ยังไม่ได้ให้ข้อสรุปกับพวกเรานะการประชุมเมื่อสักครู่เพราะนั้นจะปรับเป็นคำไหนเนี่ยก็ขอให้รอดูข้อสรุปอีกทีหนึ่งอาทิตย์หน้าครับ
ทีนี้ที่ต้องลุ้นกันต่อเนี่ยก็ต้องลุ้นกันแหละว่าจะยื่นญัตติและเปิดอภิปรายทันสมัยประชุมนี้หรือเปล่าถูกไหมในวันที่
อืม
สิบ เมษายนนี้ปิด ถ้าเกิดว่ายื่นไม่ทัน ก็ต้องว่าไงอ่ะปีหน้าเลยเหรอเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขายื่นได้ปีละครั้งอ่ะ
โอ
ถูก้ป่ะ
แต่น่าจะทันแต่น่าจะทันนะเพราะว่าท่านนายกก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่ายังไงจะมาฟังด้วยตัวเอง
อ่านะคะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ